สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันเช้าวันพุธนะคะ เอาละค่ะ วันนี้กิจกรรมของเราไม่ยากเลยค่ะ มี2กิจกรรมนะคะ ก่อนที่จะไปเรียนรู้กิจกรรมค่ะ เอาละค่ะ มารู้หน้าที่ของบุคคลในครอบครัวหน่อยนะคะ ครอบครัวของเด็กๆ มีใครบ้างคะ มีคุณพ่อ มีคุณแม่ มีตัวเรา มีพี่สาว มีน้องสาวใช่ไหมคะ เอาละค่ะ หน้าที่ของคุณพ่อเด็กๆ เห็นไหมเอ่ยว่าทุกเช้า คุณพ่อจะออกไปทำงานคุณพ่อมีหน้าที่หาเงินนะคะ มีหน้าที่คอยดูแลครอบครัว ปกป้องให้ปลอดภัยนะคะคุณพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัวค่ะเด็กๆต่อมาใครเอ่ยที่บ้านของเราก็มีอีก มีคุณแม่ค่ะเด็กๆ คุณแม่มีหน้าที่ทำอะไรคะ คุณครูว่าเด็กๆต้องเห็นแน่ๆเลยค่ะ กิจกรรมที่คุณแม่ทำเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ คุณแม่ทำอาหารค่ะ ทำงานบ้านใช่ไหมคะ แม่บางคนก็ออกไปทำงานข้างนอก แม่บางคนก็ซักผ้า นอกจากนั้นก็ยังกล่อมเด็กๆนอนอีกด้วยใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ทีนี้หน้าที่ของเด็กๆบ้าง หน้าที่ของตัวเราเองต้องทำอย่างไรคะ หน้าที่ของตนเองง่ายๆเลยค่ะ อันดับแรกเด็กๆจะต้องตั้งใจเรียนหนังสือ ลำดับถัดมาถ้าเด็กๆว่าง เด็กๆก็ช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือสิ่งสำคัญเลยค่ะ เด็กๆจะต้องเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไม่ดื้อไม่ซนกับท่านนะคะ เอาละค่ะ กิจกรรมของเราพร้อมหรือยังคะ ไปทำกันเลย เอาละค่ะ กิจกรรมของเราวันนี้ใช้ดินสอนะคะ เราจะกากบาทภาพที่หนัก เราจะขีดทับภาพที่เบา วันนี้ให้เด็กๆสังเกตรูปภาพไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ดูซิว่าภาพไหนหนักภาพไหนเบา เอาภาพที่เราจะตามหาภาพแรกคือภาพที่หนักค่ะ ถ้าหากเด็กๆเจอแล้วก็เขียนกากบาททับรูปภาพลงไปเลยนะคะ สังเกตเลยค่ะ เอาละค่ะ ภาพทั้งหมดนี้ภาพไหนหนักเอ่ย เจอหรือยังคะภาพแรกคือภาพรถบรรทุกค่ะ หนักค่ะ เขียนกากบาทลงไปเลยค่ะ ภาพที่2ภาพอะไรคะ เด็กๆสังเกตดูได้เลยภาพโทรทัศน์ค่ะ หนักค่ะ ถัดมาช้างหนักไหมคะ หนักค่ะกากบาท เราเลือกเสร็จแล้วค่ะ ภาพที่หนักต่อไป ภาพที่เบาค่ะ ภาพที่เบาเด็กๆมองดูแล้ว มันง่ายอะค่ะ จับก็ง่าย จับก็เบาลมพัดก็ปลิวค่ะ มีอะไรบ้างคะมีใบไม้ถ้าเจอแล้วขีดทับไปเลยค่ะ ลูกโป่งเบาไหมคะ เบาขีดทับไปเลยค่ะ ว่าวเวลาเล่นเราเล่นบนฟ้าค่ะ มันจะลอยอยู่บนฟ้ามันเบาค่ะเด็กๆเห็นไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะ หลังจากทำเสร็จเด็กๆต้องทำอะไรคะ เด็กๆก็ต้องระบายสีภาพให้สวยงามแบบคุณครูแบบนี้กิจกรรมนี้ก็เสร็จแล้วค่ะต่อไปค่ะ ชุดกิจกรรมพัฒนาอัจฉริยภาพ QS ค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ ชุดพัฒนาอัจฉริยภาพ QS ภาพนี้ค่ะ ภาพบ้านสุนัข เด็กๆ หน้าที่ 36 เปิดเลยนะคะ ใให้เด็กๆวาดภาพออกแบบลวดลายบ้านสุนัขโดยใช้เส้นที่กำหนดให้ เอาละค่ะเด็กๆจะต้องเขียนเส้นตามที่เขากำหนดให้มี3เส้นเห็นไหมคะมีเส้นตรงมีเส้นโค้งมีเส้นหยักค่ะเอาละค่ะภาพที่เด็กๆเห็นเป็นภาพที่ยังไม่ได้วาดนะคะถ้าหากเด็กๆทำแล้วก็จะเป็นแบบนี้จะวาดเหมือนคุณครูก็ได้หรือจะออกแบบเองก็ได้นะคะแต่วันนี้คุณครูจะมาสอนวาดแบบคุณครูค่ะพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วดูเลยค่ะ หยิบดินสอขึ้นมานะคะเด็กๆเวลาตกแต่งถ้าหากเด็กๆไม่ใช้ไม้บรรทัดจะเยี่ยมมากเลยค่ะแต่ถ้าใครทำไม่ได้ก็ใช้ไม้บรรทัดรองได้นะคะเอาละค่ะคุณครูใช้เส้นตรงลากที่ตกแต่งหลังคาค่ะ แล้วใช้เส้นโค้งตกแต่งหลังคาอีกหนึ่งเส้นค่ะเด็กๆคุณครูใช้เส้นโค้งวาดบริเวณนี้ค่ะ เขียนดินสอเสร็จเรียบร้อยค่ะไม่ยากเลยหลังจากนั้นก็ระบายสีภาพให้สวยงามแบบนี้เห็นไหมคะเสร็จแล้วค่ะกิจกรรมนี้ถ้าหากเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งภาพให้ครูดูด้วยนะคะจบกิจกรรมแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ